สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องเปอร์เซ็นต์ โจทย์นะครับก็คือว่า 15% ของ 40 นะครับคือเท่าไหร่นะครับ 15% ของ 40 คือเท่าไหร่ วิธีการทำนะครับก็คือว่าเราก็จะแปลงนะ 15% เนี่ยนะครับให้เป็นเลขทศนิยมนะครับซึ่งก็เท่ากับ 0.15 นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำเลขตัวนี้นะครับไปคูณกับ 40 นะครับ 0.15 คูณ 40 ก็คูณทีละตัวนะครับ5คูณ40ได้200นะครับ แล้วก็40คูณกับ10ก็ได้400นะครับ ก็ได้เป็น600นะครับ แล้วก็มีทศนิยม2ตำแหน่งนะครับก็ต้องใส่ไปนะฮะ2ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ คำตอบก็คือ 15% ของ 40 ก็คือ6ครับก็ลองทำอีกข้อหนึ่งนะครับ 0.2% ของ 7 มีค่าเท่าไหร่ 0.2% ของ 7 นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราคิดนะครับว่า 0.2% เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับ 0.2 เนี่ย ก็เราคิดผิดนะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นนี้ครับ 0.2 ส่วน 100 นะครับอันนี้คือ 0.2% นะครับเท่ากับ 0.2 ส่วน 100 ซึ่งก็เท่ากับ2ส่วน 1,000 นะครับ หรือว่าอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับก็คือ เลื่อน จุดทศนิยมนะครับ ไปทางด้านซ้าย2ครั้งนะครับ ก็กลายเป็น 0.002 นะครับ ก็ทำได้2วิธีนะครับอาจจะหารด้วย 1,000 นะครับหรืออาจจะลองเลื่อนจุดไปนะครับ2ตำแหน่งทางด้านซ้ายก็ได้ครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นทศนิยมแล้วนะครับเราก็ นำ ค่าที่ได้นะครับไปคูณกับเลข7นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ14นะครับ แล้วก็ ทศนิยมต้องมีทั้งหมดอยู่3ตำแหน่งนะครับ คำตอบก็คือนะครับ 0.014นะครับ สรุปนะครับ 0.2% ของ7ก็คือ 0.014นะครับซึ่งเป็นเลขที่ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ก็ สมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่า เลขนี้นะครับน้อยกว่า 1% ของ7ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็หลังจากที่เราทำโจทย์ไปแล้วนะครับเราก็ควรจะตรวจสอบนิดนึงนะครับว่ามัน คำตอบที่ได้นะครับมัน สมเหตุสมผลไหมนะครับ ครับทำโจทย์อีกข้อหนึ่งครับ อยากจะรู้ว่านะครับ เลข4เนี่ยนะครับเป็น 20% ของเลขอะไรนะครับ4เป็น 20% ของเลขอะไรนะครับ ข้อนี้นะครับเราไม่ได้ถามว่า 20% ของ4เป็นเท่าไหร่นะครับแต่เราถามว่า4เนี่ยเป็น 20% ของเลขอะไรนะครับ เริ่มต้นมาแล้วก็สมมุติเลยนะครับว่า x นะครับเป็นเลขตัวนั้นนะครับ เป็นเลขที่โจทย์ถามถึงนะครับ ก็ 20% ของ x นะครับ เท่ากับ4นะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ 20% ให้กลายเป็น ทศนิยมนะครับ ซึ่งก็เท่ากับ 0.2 นะครับ คูณกับ x นะครับ เท่ากับ 4 0.2x เท่ากับ 4 เราก็แก้สมการนะครับ ก็จะหารทั้งสองฝั่งนะครับด้วย 0.2 นะครับ แล้วก็หารฝั่งด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับด้วย 0.2 เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายก็ตัดกันไปนะครับฝั่งขวาก็ 4 หาร 0.2 ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งนะครับตั้งหารนะครับ วิธีการหารก็คือเราจะเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ ของทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวที่หารเนี่ยครับ ไปทางด้าน ขวานะครับ1ตำแหน่งนะครับ คือทำให้ตัวหารเป็นเลขจำนวนเต็ม ก็จะกลายเป็นว่านะครับ40ตั้งหารด้วย2นะครับก็ได้เป็น20นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ4หารจุด2เท่ากับ20คำตอบก็คือนะครับ4นะครับเป็น 20% ของ20นะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมนะครับ 20% นะครับก็คือ1ใน5นะครับ ก็ลองคิดนะ1ใน5ของ20นะครับก็ คือ4นะครับ หรือว่าจะลองเอา มาตรวจคำตอบอีกรอบนึงก็ได้นะครับว่า 20% ของ20คือเท่าไหร่นะครับก็เท่ากับจุด2คูณ20นะครับ ก็เท่ากับ4เหมือนเดิมนะครับ ทำอีกข้อหนึ่งนะครับ3เป็น 9% ของ เลขอะไรนะครับ3เป็น 9% ของเลขอะไร ก็ให้ x นะครับเป็นเลขตัวนั้นนะครับ x ก็คือเป็น number นะครับ ที่ เราต้องการจะทราบนะครับ ก็เขียนเป็นสมการนะครับว่า 0.09x นะครับก็คือ 9% ของ x นะครับเท่ากับ3นะครับ x ก็เท่ากับ3ส่วน 0.09นะครับแล้วก็ ตั้งหารนะครับเอา3ตั้งนะครับแล้วก็หารด้วย 0.09นะครับ ก็เช่นเคยนะครับเราก็เลื่อนจุดทศนิยมนะครับของ 0.09เนี่ย ไปทางด้านขวามือนะครับ2ครั้งนะครับเพื่อให้ได้9ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ9 3 27นะครับ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมานะครับก็เหมือนกันนะครับ9 3 27นะครับ แล้วก็จุด3333นะครับไปเรื่อยๆ คำตอบที่ได้นะครับก็คือ3เป็น 9% ของ 33.3333 ซ้ำนะครับ อันนี้ก็หรือนะครับเท่ากับ33นะครับเศษ1ส่วน3นั่นเองนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็หวังว่าผู้ฟังนะครับก็จะเข้าใจเรื่องของเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับของการทำโจทย์ ก็คือการดูโจทย์ให้ดีๆนะครับ เช่นบอกว่า 10% นะครับของ 100 มีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เอาเลขนะครับ 10% ก็คือ 0.1 นะครับคูณกับ100นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถามอีกแบบหนึ่งนะถามว่า 100เนี่ยนะครับเป็น 10% ของเลขอะไรนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้พีชคณิตเข้าช่วยนะครับ เขียนเป็น x นะครับ แล้วก็เขียนสมการนะครับว่า 10% นะครับของ x เท่ากับ 100 นะครับ ซึ่งก็คือ 0.1 x เท่ากับ 100 เสร็จแล้วก็แก้สมการหาค่า x นะครับ ก็จะได้คำตอบ